คุณน้าทำแบบนี้ได้ไงคะ
แบบเนี้ยมันบุกรุกบ้านคนอื่น
ฉันเป็นแม่บ้านที่นี่ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันไม่มีหลักฐานซะหน่อยว่าฉันเป็นคนทำอ่ะคิดจะเอาผิดฉันเหรอไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกฝันไปเถอะ
อ่ะ รีบกินแล้วก็รีบไปซะ
แหมพูดจาดีๆกับลูกค้าประจำหน่อยสิพูดแบบนี้ระวังเถอะจะไม่มีคนเข้ามากินที่ร้านอ่ะ
ลูกค้าแบบป้าผมไม่อยากบริการดีด้วยหรอกนะครับ
ใครป้าแกฮะ
ป้าทำอะไรอย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะ
เห็นแล้วไงไม่สนสักอย่าง
ขโมยแล้วนะป้า
ขโมยอะไร
หลักฐานคามือขนาดนี้ป้ายังจะกล้าปฏิเสธอีกเหรอ จ่ายมาค่าพริกกับน้ำตาล300 บาท
ไม่จ่าย
จะไปไหนป้าป้ายังไม่ได้จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวผมเลยนะ
โอ๊ยยังไม่ได้กินเลยจะจ่ายได้ไงเรา
ป้า ป้า โอ้ย
เยลลี่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย นี่มัน
เฮ้ย
นี่หนูเป็นอะไรหรือเปล่า ว้ายตายแล้ว
แล้วทำไม เข็มหมุดกับไส้แม็กมาอยู่ในรองเท้าของแกได้อ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
หรือว่าจะมีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านนี้
นี่ป้า เลิกแสดงได้แล้ว
นี่มาผลักฉันทำไม
ทำอะไรไว้ก็น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะครับ
ทำอะไรฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยฉันเป็นแม่บ้านของบ้านหลังนี้เห็นหนูคนนี้ร้องฉันแค่ออกมาดูแล้วจู่ๆคุณมาผลักฉันทำไมฮะ
เลิกตีหน้าเสแสร้งเป็นคนดีสักทีเถอะ ผมรู้หมดแล้วว่าป้าทำอะไรไว้บ้างอะ
ลูกสะใภ้บ้านนี้น่าสงสารจังเลย โห เครื่องสำอางเยอะแยะไปหมดเลยอะใช้คนเดียวใช้ไม่หมดหรอก เดี๋ยวฉันนะจะช่วยใช้เอง ทาลิปหน่อย เสร็จแล้วเรานี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะว่าแต่มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะ อ๋อ ขาดเสื้อผ้าไง โหเสื้อผ้าสวยๆหรูๆทั้งนั้นเลยอะ โอ้เสื้อผ้าเยอะแยะขนาดนี้มันก็ต้องแบ่งกันใส่สิ เอาชุดนี้แหละสวยดี แบบนี้ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อย โหขอช้อปปิ้งหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็สวยอะ เลือกไม่ถูกเลยอะงั้นเอาไปหมดเลยแล้วกัน โอ้ โห ของดีๆแพงๆแบบเนี้ยถ้าไปขายต่อต้องได้ราคาแน่ๆเลย <laughs> สบายล่ะ
วันนี้งานเยอะมากเลยเนาะ
อืมนั่นดิแกวันนี้เรากินหมูกระทะกันไหมทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะเขาว่าหมูกระทะจะเยียวยาทุกอย่างนะ
ก็ได้นะ ฉันอะก็อยากกินหมูกระทะพอดีเลย คุณน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ พอดีน้ามาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ใหม่อ่ะเสร็จแล้วนะถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวน้ากลับก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบายนะคะคุณน้า
จ้าจ้า
แก ฉันว่าคุณนาเขาดูแปลกๆเนาะว่าไหม โหยลี่ทำไม ห้องแกรกอย่างนี้เนี่ยนี่แกเป็นสาวเป็นนางนะทำไมไม่จัดห้องให้เรียบร้อยเล่า
แปลกจัง แต่ว่าเมื่อเช้าฉันเพิ่งจัดห้องไปเองนะ จะรกได้ไง
หิวชะมัดเลย โห ของกินเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะฉันจะกินให้หมดเลยคอยดู ไม่อร่อยเลย อันนี้น่าจะหวาน
นี่พี่ส้ม มีคนมาร้องเรียนเรื่องพี่อีกแล้วนะ เดือนเนี้ยหนังสือฟ้องร้องมันมา3 รายแล้วนะพี่ จะให้ฉันทำยังไง ฉันจัดการเรื่องพี่ไม่ไหวแล้วนะ จะทำอะไรก็ระวังหน่อยสิ เดี๋ยวก็ได้เดือดร้อนกันหมดหรอก
ฉันขอโทษนะ ต่อไปอ่ะฉันจะลองมากกว่านี้ หน่อย พวกแกกล้าฟ้องฉันเหรอฮะ นี่ไง ทำฉันเดือดร้อนคิดว่าแกจะอยู่อย่างเป็นสุขหรือไงหึ นี่ เกลียดฉันมากใช่ไหม แกต้องเจอแบบนี้แหละ กล้ามาฟ้องร้องฉันดีนะทำให้ฉันต้องจ่ายค่าชดเชยตั้งเยอะ อย่างพวกแกก็ต้องจ่ายค่าชดเชยฉันเหมือนกัน ถอดสิ ถอดเร็วๆรีบๆถอดหน่อย โอนแล้ว 5,000 โอ้แบบนี้มันได้เงินไวจริงๆเลยเว้ยฝากเลยนะจ๊ะแม่หนู เอ้า ทำไมมันมืดแบบนี้อ่ะโอ้ย ขัดขวางการหาเงินของฉันจริงๆเลย เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมจู่ๆไฟดับอ่ะ
หนูเป็นอะไรไหมจ๊ะพอดีคัดเอาไฟมันเด้งอ่ะเดี๋ยวหนูไปรอข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวนาจะไปซ่อมให้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณน้าทำแบบนี้ได้ไงคะ
แบบเนี้ยมันบุกรุกบ้านคนอื่น แถมยังสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าของบ้านอีกด้วยนะคะ
บุกรุกอะไรกัน ฉันเป็นแม่บ้านที่นี่มีหน้าที่เข้ามาตรวจความเรียบร้อยและอีกอย่างฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันไม่มีหลักฐานซะหน่อยว่าฉันเป็นคนทำอ่ะ อย่ามากล่าวหาใส่ร้ายฉันมั่วๆสิ
หลักฐานเหรอคะ นี่ไงคะหลักฐาน
ไหน ไหนเหรอ ไม่เห็นมีเลย
เฮ้ย ป้าทำอะไรของป้าเนี่ย
ไหนล่ะหลักฐานที่ฉันเป็นคนทำอ่ะคิดจะเอาผิดฉันเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกฝันไปเถอะ
ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ ตอนนี้ฉันเช่าบ้านหลังนี้อยู่ นั่นก็แปลว่าฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ คุณน้ามีหน้าที่แค่เข้ามาทำความสะอาด คุณน้าไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับข้าวของฉันในบ้านหลังนี้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ โครงการที่เนี่ยเป็นของน้องชายฉันยังไงซะฉันก็ไม่มีทางผิดหรอก
คนแบบเนี้ยเขาไม่คิดจะสำนึกหรอก งั้นเราย้ายออกจากที่นี่ แล้วไปหาที่อยู่อื่นกันเถอะ
คิดจะเอาผิดฉันเหรอไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอก เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับฉัน ดุมันคนละเบอร์กัน โอ๊ย โอ๊ โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย โอ๊ย เดี๋ยวก่อน จะไปไหนก็มาช่วยฉันก่อน โอ๊ย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันปวดท้อง ช่วยฉันด้วย
เนย ฉันหิวอ่ะ ขอกินโยเกิร์ตแกก่อนดิ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แกโยเกิร์ตเนี่ยหมดอายุไปแล้วฉันยังไม่ได้เอาไปทิ้งอ่ะ
ทำงานเหนื่อยจริงๆเลย หาอะไรกินให้หายเหนื่อยดีกว่า เฮ้ย แหม พระเจ้านี่รู้ใจฉันจริงๆ ฉันปวดท้องช่วยฉันด้วย โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย